สวัสดีครับผมเราขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันซุปเปอร์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนวันอังคารที่ สาม พฤษภาคมเวลาตีสองนะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแล้วครับคู่นี้จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับหลังจากที่เกมแรกครับทำการแข่งขันไปแล้วที่แอนฟิลด์เป็นฝ่ายของลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านเอาชนะ บียาร์เรอัลมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินว่าทีมใดจะผ่านเข้าไปสู่ รอบชิงชนะเลิศเลยครับผู้ชนะในคู่นี้จะไปเจอกับ ผู้ชนะระหว่างคู่ของเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันพุธที่ สี่ พฤษภาคมด้วยนะครับเวลาเดียวกันเวลาตีสองนะครับทางช่องบีสปอร์ตหนึ่ง ก็เกมแรกลิเวอร์พูลได้เปรียบมาก่อนนะครับถึงสองประตูครับเก็บได้จากแอนฟิลด์มาดูว่าเกมนี้ทางฝั่งของ บียาร์เรอัลจะทำอย่างไรครับในการสู้กับลิเวอร์พูลเชื่อว่าต้องเดินหน้าลุยเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับเพื่อจะลุ้นโอกาสเข้ารอบ ชิงนะครับ ส่วนอีกคู่ก็ระหว่างแมนซิตี้กับมาดริดก็เฉือนกันมาหนึ่งประตูด้วยสกอร์รวมทั้งหมดสี่ต่อสามนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน อีกคู่หนึ่งนะครับหลังจากชมคู่นี้ไปก่อนเอาละครับมาดูรายชื่อของฝั่งบียาร์เรอัลกันก่อนครับเจ้าบ้านประตูเป็นเกโรนิโมลูลี่ครับกองหลังมีคอนฟอยราอูล อาบิโอน เปาตอเรสเปบิส เอสตูปิญันครับแดนกลางมีจูนิโรเซลโซ เอเดนกาปูเดนิปาริโคฟองซิสกอกแรงครับส่วนหน้าคู่เป็นอดานายูมากับบูไลเดียครับ สี่ สี่ สอง ครับของบียาร์เรอัลกุนซืออูไนเอเมรี่นะครับ ภารกิจของพวกเขาในวันนี้คือต้องลุยเต็มที่ครับในการที่จะทวงประตูคืนจากลิเวอร์พูลที่ เสีย ให้กับลิเวอร์พูลไปสองประตูก่อนหน้านี้ในเกมนัดแรกนะครับ ส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ครับกำลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันนะครับกลางมีฟาบินโญเทียโกอาคันทาร่าจอร์เดนเฮเดอร์สันสามประสานกับลุยดิอาสซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ สี่สามสามครับลิเวอร์พูลในวันนี้ ค่ำคืนวันอังคารที่สามพฤษภาคมหรือว่าเช้าตรู่วันพุธเวลาตีสองนะครับทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งสำหรับคู่นี้ รับชมการก่อนจริงผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ห้า จาก Channel YouTube ของเราเก่ง พี ซี Gamer รับที่การฝึกภาพยาครับเกมเริ่มครับเป็นเจ้าบ้านบียาร์เรอัลได้เริ่มก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาครับลิเวอร์พูลทีมเยือนมาในชุดสีแดงครับบุกจากขวาไปซ้าย ออกบอลมานี่ก็จ่ายไม่ดีเท่าไรครับออกเดินข้างเป็นทุ่มของลิเวอร์พูล มีประตูตุนอยู่จากเกมแรกสองประตูครับฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยครับ มาเน่ให้กับเตียโก้ไหลให้กับมาเน่เจอปาโคดักได้ครับเราเอเดกาปูโบไลเดีย หนีฟาบิโยมาก่อน <laughs> แล้วผ่านโรเบอร์สันได้แต่ว่าผู้ตัดสินเป่าให้ครับเจอสกิด ล้มลงไปแล้วครับเป็นฟรีคิกของบียาร์เรอัลแล้วเปิดเข้ามาในเขตโทษ <laughs> เกี่ยวได้ดิอาส เหินมาแล้วมาเน่เจอเสียบแล้วโอ้ฟันได้แก้ไขออกมาได้ครับที่เทนอเล็กซานเดอร์โน ซาร่าซาร่าให้กับเพเดอร์สันเพเดอร์สันอยู่ตำแหน่งข้างหน้าก็ต้องรอทางขวาเติมที่อเล็กซานเดอร์โน เทนอเล็กซานเดอร์โนเปิดหยอดเข้ามาแล้วเป็นเปาตอเลสนะครับมงสกัดจากโอ้โหมาด้านข้างเอสุยัน เอาบอลลงแล้วแก้ไขได้ครับปาเรโค เอเตียนกาปูถึงโลเซโซ พามาทางขวานะครับโลเซโซ ต้องหนีแต่ก้มก่อนนะว่า ลักยาวไปก็ทำบอลหลุดด้านข้างไปแล้วก็มีตามมาจังหวะย้อนให้ใบเหลืองของฟรานซิสโกกแลงเลยครับ เตียโก้เล่นกับโรเบอร์สันออกมาฟาบิโย โรเบอร์สัน คืนให้กับฟาบิโยลิเวอร์พูลก็ยังไม่เร่งเดินเกมมากนะครับ ได้เปรียบอยู่สองประตู ฝั่งเจ้าบ้านปล่อยให้ลิเวอร์พูลครองอยู่แล้วซาร่าคืนฟาบิโย มาเน่มองมาเน่ดูจะแต่งแล้วใช้ความเร็วโอ้โหเจอโรเซโซที่รอดักอยู่นะครับเลเดีย ถึงนายูมาเจอกับโคนาเต้เอาเข้าบิเดียมแล้วนายูมาดีโคนาเต้มาได้ครับใช้ความเร็วมา ที่เข้าหากรอบเขตโทษของดันยูมาขับมาแล้วโอ้โหได้แปรได้ซ้ายเนี่ยติดบล็อกของฟันไดนะครับโอ้ลูกยิงของนานิปาเลโคครับเดียโก้หาเขาลิเวอร์พูลรอย้อนอยู่แล้ว เออยังไม่เร่งเท่าไรครับมานี่เคาะสั้นๆใกล้ๆเอาฟาบิโยมานี่ ดูมาเชื่อมนะครับมานี่รับโอ้จ่ายติดปาเลโคบุเรเดีย ก็ต้องพาหนีโอ้มาได้ครับเทนแล้วไหลมาโอกาสของดันจูมาซัดโอ้โห โอ้ติดเซฟของอาริสันหน้าประตูแรกโอ้ที่มีโอกาสจะไล่มาเป็น หนึ่งสองแต่ว่าทำไม่ได้ครับแล้วเป็น super save สำคัญของอาริซงเบเกอร์ด้วยครับ โอ้โหโอกาสของบียาร์เรอัลพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ลิเวอร์พูลก็รอดพ้นจากการโดนตีตื้นขึ้นมา หายครับเพเดอร์สัน วางบัตรไว้กับโมเมซาร่าซาร่าดวลกับเอสตูปิญันแล้วโอ้โหยังได้ทุ่มครับลิเวอร์พูล เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ลิเวอร์พูลก็กดหนึ่งก็ได้ไปแล้วกดสองเอาเรามาที่เดโก้แล้วโอกาสของดิอาสโอ้โห โอ้ดูครับว่ามีช่องได้สองเลยครับลุยดิอาสโอ้แล้วความไวของลุลลี่ครับ โอ้พุ่งเซฟไว้ได้ทันพอดีครับเกือบจะโดนลิเวอร์พูลบุกมาขึ้นนำแล้วจะเป็นสกอร์รวม สามศูนย์ นะครับ อ่าครับลุ้นจังหวะเตะมุมของลิเวอร์พูล โรเบอร์สันให้ซาร่าซาร่าโยกเข้าขวาซาร่าเปิดพุ่งมาเคลียร์ออกมาได้ครับเราเจอมาสองเตียโก้ที่ฟันได ฟันไดหาช่องกลับมานี่มาที่ซาร่าคืนฟาบิโอแล้วเขากลับมาที่ฟาบิโออีกครั้งนึงกลับมาที่มานี่ ยังไม่มีช่องยิงครับเฮเดอร์สันหนีมาแล้วฟาบินโยโอ้โหได้จบจะได้แต่ว่าตรงตัวของ เกโรโมลุลลี่ครับ บอลซัดแรงๆจากฟาบิโอครับ โอกาสส่องแล้วฝั่งของลิเวอร์พูลเอาครับ ฝั่งของบียาร์เรอัล เอสตูปิญัน ดันจูมาครับถึงบุราเดียโอ้โหหนีฟันได้มาต้องเสียบแล้วผู้ตัดสินเออไม่ว่าอะไรด้วยครับโอ้ช็อตนี้ น่าจะโดนที่บอลก่อนนะครับจังหวะสไลด์สำคัญของเฟอร์จิลฟันได อ่าที่เตียโก้คืนมาเน่ ฟาบินโญ กลับมาที่มาเน่ครับเลือกมาเตียโก้แล้วให้ทุช่องมาที่ซาร่าโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้จังหวะ ทะลุช่องสุดสวยจากเตียโก้คันตาร่าครับดึงแนวรับตัวประกบไปแล้วก็ซาร่าสอดขึ้นมาครับตรงกลาง โอ้แล้วแต่งจังหวะแรกได้ดีมากครับแล้วซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับเตียโก้ต้องชมครับพลิกมาแล้วนี่ครับให้ซาร่ามาไม่ล้ำหน้านะครับโอ้โหแล้วซัด เรียดผ่านมือของลุลลี่เข้าไปครับ จับด้วยซ้ายแล้วก็ ซัดบอลพุ่งเรียดไม่ทันจริงครับเกโรนิโมลุลลี่หาครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับรวมเรียลไทม์ สองเกมก็เป็น สามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหมาเลยครับฝั่งของทีมเยือนได้ประตูที่ต้องการ ต่องานหนักเลยครับฝั่งของเวียเรอัลโอ้แล้วเนี่ยเร่งมีใบเหลืองย้อนให้กับเฟอร์จิลฟันไดด้วยนะครับ จังหวะที่ไปเสียบ อันตรายใส่บุไลเดีย โลเซลโซเจอ จับลำหน้านะครับช็อตนี้พยายามจะเล่นเร็วของฝั่งเวียเรอัลนะครับ ฟรีคิกของลิเวอร์พูลฟานให้กับโรเบอร์สัน สังเกตดีๆตำแหน่งที่ฟาบิโยลงมาช่วยเกมรับนี่ถอยลึกเลยนะครับแล้วก็เติมมาช่วยเกมรุกด้วยครับฟาบิโยมาเฮเดอร์สันครับมาฟาบิโย ฟาบิโยเดโก้มีขอทางซ้ายดิอาสดิอาสไปแล้วหนีมาได้ครับจะมาลบมาของดิอาสที่มาในเขตโทษโดยดิอาสซัดเองเลยโอ้โหที่เซฟของลุลลี่มาตัวสองยังไม่มาของลิเวอร์พูลหากบราเดียหล่อย้อนโคนาเต้โอ้โชว์มาดักไว้ได้ก่อนหากเร่งใหม่ทีมเยือน มานี่ครับเฮเดอร์สันฟาบิโยขอมามาเน่ไกลๆดู ลุลลี่เซฟได้ครั้งหนึ่งแล้วโอ้ซาร่าจะตามมาครับแม่อุสุยันเห็นท่าไม่ดีครับต้องเคลียร์ออกด้านหลังไปก่อนครับโอ้โห เร่งในช่วงท้ายจะเอาประตูที่สองนะครับลิเวอร์พูลในเกมนี้ เตะมุมแล้วครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเปิดตรงๆมาแล้วโอ้โหเคลียร์มาได้ครับดายูมาโกเต้หนุนไปใหม่ฟาบิโย ฟาบิโยแถวสองบีเฮนเดอร์สัน โยกคลึงอยู่แล้วให้กับมาเน่เล่นถึงเดียสเดียสเดียสโยกมาซ้ายเดียสย้อนคืนโรเบอร์สัน ซาร่ามาที่มาเน่อัดโอ้โหติดอเบลแล้วเอาตัวเลสเคลียร์ทิ้งออกมาข้างหน้าอุลเดีย ตั้งมาให้ครับดิกาปูครับคืนที่อุลเดียจะย้อนบ้างทำเร็วต้องเร่งนะครับ ช่วงท้ายครึ่งแรก ไอ้สุบยันเติมมาทางซ้ายแล้วเทรนหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยครับเจ้าตัว มองเปิดยังไม่ได้เอกสุยันวนมาใหม่แล้วถึงกกแหลงมาที่ไรเดียวโอ้โห โอ้ตีเสมอได้ครับฝั่งของบียาร์เรอัลเลยครับโอ้ดูครับ เอาละครับแฟนๆเจ้าบ้านได้เฮตามตีเสมอได้สกอร์รวมเรียวไทม์ตอนนี้เป็นหนึ่งประตูต่อสามครับเดี๋ยวเราไล่ตามมาก็ห่างสองประตู เช่นเคยหลังจากที่จบเกมแรกมาแล้วครับ ต้องชมตรงนี้ทำกันสวยครับแล้ว ก็แรงครับมาแต่งนี้ฟันได้แล้วโคนาเต้ ตามไม่สุดเลยครับเรเดียหาช่องสะบัดหนีมาได้แล้วก็ซัดจ่อๆเข้าไปครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นาทีที่สี่สิบห้าครับโอ้โหมาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกพอดีนะครับทำให้ทีมยังตามห่างอยู่สองประตูเช่นเคย แล้วก็จบเกมครึ่งแรกครับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับฝั่งของบียาร์เรอัลครับเสมอกับลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากที่จบครึ่งแรกแล้วก็สกอร์รวมเรียลไทม์ครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับที่ลิเวอร์พูลนำอยู่นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวจะกลับชมต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีสำหรับการสู้กันของทั้งสองทีมนะครับผม อ่าครับสัญญาณกลับมาแล้วครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันอังคารที่สามพฤษภาคมเวลาตีสองทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้บียาร์เรอัลกับลิเวอร์พูลครับจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสกอร์รวมลิเวอร์พูลนำอยู่สามต่อหนึ่งอ่าครับบอลถึงมาเน่แล้ว อู้หาช่องจนได้ครับซูโดมาเน่แต่ว่าได้ซัดไม่ผ่านมือของเกโรนิโมลูลี่คลึงสวยแล้วนะครับแล้ว โอ้แต่งเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับมาเน่แต่ว่าโอ้โหดูแขนซ้ายของลุลลี่ครับ วันนี้มีเซฟสำคัญช่วยเจ้าบ้านไว้ได้หลายครั้งหลายคราแล้วครับ แต่มุมของลิเวอร์พูลครับโรเบอร์สัน จะเปิดเข้าไปลุ้น เอาประตูแซงให้ได้แล้วเปิดมาที่ซาร่าเกี่ยวย้อนมาที่โคนาเต้โอ้โห โอ้โดนผิดเหลี่ยมแล้วโคนาเต้ โอ้กลายเป็นว่าทำบอลออกไปเองแล้วครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ อีกหนึ่งคนสำคัญของเกมนี้ก็คือประตูของบียาร์เรอัลอย่างเกโรนิโมดุนลี่แหละครับทำหน้าที่หนักมากครับในเกมนี้ เซฟป้องกันช่วยทีมไว้ได้หลายครั้งหลายครานะครับ ก็ยังให้ทีมตามอยู่สองประตูนะครับ ก็แกล้งเอาออกมาที่เอ็กซ์ซุยันเอาลงมาทางซ้ายซาร่าตามมาบังไม่ให้เปิดแล้วหยอดมาจนได้ครับแล้วเนี่ยติดโคนาเต้ โหม่งได้เอ็กซ์ซุยันตักเข้าไปใหม่บีซาร่าช่วยเกมรับแบบฟาบิโยโอ้เจอปาเลโค ชิงจังหวะได้ก่อนแล้วแต่งมาไหลตรงนี้โคนาเต้คืนอาริสันแล้วครับ เปิดมาเก็บไม่ดีฝั่งของลิเวอร์พูลเสียบอลบุเรเดียโยกไปผ่านโคนาเต้ครับเตียโก้ เล่นกับดิอาสลิเวอร์พูลก็ ความกดดันก็น้อยกว่าแหละครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับ นะครับเซตกันขึ้นมาใหม่เฮนเดอร์สัน <laughs> จะแตะอ้อมแต่ว่าซาร่าให้มาเฮนเดอร์สันถึงโอ้โหสุดท้ายปอโตเลสช่วยซ้อมไม่ได้ครับ ปาเลโค เอเดกาปูจะให้บูไลเดียเจอกับโคนาเต้เอาตัวบังไว้แล้วก็โรเบร์สันมาช่วยครับดักไว้ได้ลิเวอร์พูลจ่ายไม่ดีเสียเอเดกาปู ดึงย้อนครับโลเซลโซ ไม่รู้ใจกันกับฮวนฟอยครับเสือบอลไป แล้วมีขยับเปลี่ยนตัวฝั่งของบียาร์เรอัลครับส่งเจเรมี่พีโน่ครับลงมาแทนโจนี่โลเซลโซแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นนาบีเกต้ามาแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ทุ่มครับฟาบิโญ มาเน่มีมิลเนอร์ครับลงสนามมาด้วยนะครับ เอาดูเดียส เกต้า เฮิร์นฟาบิโยแล้วเจมส์มิลเนอร์ไหลมาที่มาเน่บังอยู่แล้วเลือกฟาบิโยไม่ถึงครับอาจะดักอัพยังได้อยู่ลิเวอร์พูลมาที่มาเน่โอ้โห โอ้สองแรกยังกินลุลลี่ไม่ได้ยังยังหนึ่งหนึ่งอยู่ครับในเกมนี้นัดที่สองเซโดมาเน่ครับได้ซัดด้วยขวาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหนี่ เซฟช่วยทีมไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเจโรนิโมลุลลี่ แต่มุมของลิเวอร์พูลครับ ก็ชัดเจนครับสร้างความกดดันให้กับ ชาวบ้านได้มากนะครับ มีเปลี่ยนเลยครับฝั่งลิเวอร์พูลครับส่งแนวรับลงมาครับเป็นเชอร์มาติปครับมาแทนอิบราฮิมาโคนาเต้ครับ พักตัวอะไรครับเย็นครับ เล่นกับซาร่าครับโรเบอร์สันคืนแล้วมาที่ฟันได ให้ครับ โอ้โหมาติดครับจอไม่ได้เอริกาโป เยเรมี่ให้กับไลเดีย เออปูเตอร์มาแล้วทะลุช่องมีโอกาสหลุดมาแล้วครับของฟรังซิสโกแลงแต่ว่าอาริสันโอ้โห โอ้ตัดใจออกมากดดันแล้วต้องรีบยิงครับว่า โอ้แต่ชิปนี้ก็ยากครับฟันไดไปรอซ้อนอยู่เลยครับอาริสันออกมาช่วย บล็อกลูกยิงเมื่อสักครู่นะครับโอ้โหเกือบจะโดนไล่มานะครับลิเวอร์พูล อ่าก็มาลุ้นเตะมุมแล้วครับ ดานี่ปาเลโคฝั่งเบเรล มีเปลี่ยนนะครับ ส่งปาโกอากเซครับลงมาแทนบูไลเดียครับฝั่งในส่วนของแนวรุก ก็ทำประตูให้กับทีมนะครับเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง ในเกมนัดที่สองนะครับเอาเตะมุมเปิดโด่งๆมาแล้วได้โขกด้วยครับว่ากดไม่ลงครับเปาตอเลส โอ้โห พักแล้วนะครับเพเดอร์สันเป็นมิลเนอร์ที่ลงมา กับเตียโก้ที่เป็นนาบีเกต้านะครับ ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับจากเขตประตูอาริสันเปิดให้กับโรเบร์ตสันทางซ้าย คืนฟันได้ลิเวอร์พูลก็ค่อยๆเล่นไปแล้วครับไม่เร่งมาก เวลาก็เดินไปเรื่อยแล้วก็ตอนนี้เหลือราวๆยี่สิบนาทีนะครับสำหรับเกมนี้ รูปเกมของเขาก็ ดูจะคุมสถานการณ์ไว้ได้ด้วยนะครับดิอาส ให้กับดาบิเกต้าเกต้าที่มาเน่ มานี่ดีคือมาดาบิเกต้าให้กับฟาบิโอแล้วถึงมิลเนอร์แล้วครับมาที่ซาร่าแล้วดาบิเกต้าโอ้โห โอ้ดูต่อบอลกันครับแล้วก็ได้ประตูครับฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากนาบีเกต้าครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ ตัวสำรองครับนาบีเกต้า ลงมาทำประตูให้กับทีมได้ครับตอนนี้สกอร์รวมเรียลไทม์เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับฝั่งลิเวอร์พูล ขึ้นนำ อืมซาร่าดีดให้ใกล้ๆตรงนั้นแล้วครับ ดูครับจ่ายบอลของซาร่าร้ายจริงครับช็อตนี้ ต้องชมการจังหวะสอดขึ้นมาของนาบีเกต้าด้วยนะครับ วันจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรครับต้องไปพิสูจน์กันในค่ำคืนวันอังคารนะครับที่สามพฤษภาคมครับนี่เป็นแมตช์จำลองขึ้นมาผ่าน FIFA ยี่สิบสอง ในการฝึกภาคบรรยายของเราเท่านั้นนะครับอ่ะครับสิบห้านาทีครับ เทียเรลตามอยู่ถึงสามประตูด้วยสกอร์รวม หนึ่งต่อสี่นะครับโอ้โหแล้ว ดูเจมาติป ไปเข้าสกัดจังหวะนี้ก็โดนเรียกมาเตือนแล้วก็จดชื่อไว้แล้วนะครับ อืมก็ ไม่ยอมให้ไอ้สุบิยันเนี่ยจะหนีเข้าไปแล้วก็ขอสะกิดซะหน่อยมีเปลี่ยนฝั่งของบียาร์เรอัลครับ มานูติเกรอสลงมาแทนเอติกาปูนาทีที่เจ็ดสิบหกครับ เปิดฟรีคิกมาแล้วโอ้โหจะ ลอยตัวตวัดบอลเนี่ยก็แรงได้ฝ่านี้มาได้โอกาสได้ปั่นของโค้งโอ้โหโอ้ชนเสาครับป้าเกือบจะเสมอ สองสอง ผ่านอลิสันไปแล้วว่าโชคร้ายครับ ลูกปั่นของก็แรง มากับลิเวอร์พูล ซาร่าก็ดูจะเน้นเอาบอลไว้กับตัวนะครับฝั่งของนักเตะลิเวอร์พูลมาเน่มิลเนอร์ แทงมาทางขวาให้กับอเล็กซานเดอร์โนอาครับไปมามองมองไปที่เสาสองเปิดมาที่ขึ้นโคกเดียชนเสาแล้วก็จะซับโอ้โหโอ้ลงไปก่อนครับป้าดาบีเกต้ายังยังสองหนึ่งอยู่ โอ้โหเปิดมาครับเดียสนิโคก็ ลงพื้นแล้วบอลไปโดนเสาครับเกต้ายังมาซ้ำก็เหมือนจะ เสียหลักไปก่อนเลยครับโอ้มาเกือบจะได้ประตูที่สามของลิเวอร์พูลในเกมนัดที่สองนะครับ วางขึ้นมา ก็แรง พาเลโคดีดมาเอาดูที่ดันยูมาครับวนหนีมาได้พาเลโคให้มาได้ซัดปั่น <laughs> โอ้โห โอ้ที่เซฟของอาริสัน ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ โอ้โหดูทำกันสวยครับช็อตนี้เรา ทิเกลอสกระโดดหลบให้เราด้วยครับเราบอลมาจะโค้งแล้วอาริสันครับยืนตำแหน่งดีเหลือเกิน ป้องกันไว้ได้ก็เตะมุมของเจ้าบ้านเบียร์เดียว เปิดพุ่งมาเสาแรกเกต้าจับบอลแรกไปดีครับโอ้โหไปส่งมาเคลียร์ทิ้งมาได้ครับ แล้วก็แรงดิเกลอส ไหลมาไม่มีใครแล้วครับโอ้โหเพื่อนไม่ขยับแล้วครับ ดูจังหวะโอกาสได้ยิงของนาบีเกต้าครับทำให้ ลิเวอร์พูล ขึ้นนำนะครับ สองหนึ่ง เปิดขึ้นมาครับแล้วมาเน่เจอหนุนจากด้านหลังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับฟาบิโอ นาบิเกต้า ให้กับฟาบิโอเลือกมาเน่ครับดิอาส ก็พาไปด้านข้างเลยครับดิอาส เดินกันมาโรเบอร์สันแล้วมาเน่มาที่ดิอาสโอ้โหถึงนาบิเกต้าเกต้าเปิดมาโอ้โห เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับนาบิเกต้า ฟังเร็วทันทีครับต้องเร่งทดสี่นาทีนะครับเกมนี้ โรเบอร์สันพักได้ถึงติกลอสติกลอสแต่ให้เพื่อนไม่รู้ใจกันฟันไดดักอยู่แล้ว โรเบอร์สัน เกต้า <laughs> น้ำหนัก ดูจะไปเล่นกันด้านข้างนะก็ทำออกไปเองนะครับลิเวอร์พูล นาทีสุดท้ายแล้วครับ อาบิโอนปอร์โตเลส แล้วก็จบเกมนี้ไปก็เป็นว่าลิเวอร์พูลแล้วครับมาใน FIFA ยี่สิบสอง เอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับรวมเรียลไทม์เป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับรับชมและถูกใจฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Keng PC Gamer ไปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับเราด้วยนะครับเวลา จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเพื่อนได้รับชมกันต่อไปครับแล้วก็คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับผมแมตช์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ